ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ หยุดเผาถ่านจักมื้อสองมื้อนะครับเพราะว่า จะเอาน้ำมันไปขายนะครับ วิธีการเตรียมน้ำมันเก่าไปขายก็คือน้ำมันพืชเก่านะครับ บางที่เพื่อนๆใส่น้ำมันแล้วนะครับบางที่ก็มีน้ำมันเหลือนะครับเก็บไว้มีคุณค่านะครับ โดยวิธีการเก็บก็คือให้เพื่อนๆเอา ถังแกลลอนเปล่านะครับ แกลลอนน้ำมันหรือว่าแกลลอนหยังก็ได้นะครับ มาเก็บน้ำมัน ไว้สักก่อนนะครับ พักไว้นะครับเพราะว่าบางที่เฮา ทอดปลาทอดหยังนะครับ มันมีกากมีหยังนะครับ แล้วเราก็เทใส่ถังไว้นะครับพักไว้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเก่ามันมีคุณสมบัติเวลา มันโดนไปนะครับ มันก็สิตกตะกอนใสนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของการที่ว่าเฮา เทพักไว้ พอพักไว้ประมาณจัก ว่าเฮาได้หลายเฮาได้จังซี่นะเฮาพอเอาไปขายเฮาก็ เอามารินใส่ปี๊บนะครับ เพราะว่าร้านที่รับซื้อเขา อยู่แถวนี้ผมส่วนมากเขาสิรับซื้อเป็นปี๊บนะครับ รับซื้อเป็นปี๊บเฮาก็เตรียมปี๊บ สำหรับวิธีการเตรียมปี๊บก็คือเฮาหาปี๊บที่สะอาดนะครับ แล้วก็เบิ่งน้ำว่ามันมีบ่นะครับ ถ้ามันบ่มี นะครับแบบนี้นะครับเบิ่งน้ำอย่าให้มันมีน้ำนะครับเพราะว่า ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับเฮาก็ เตรียมการแบบนี้นะครับ ให้เฮาเอา เทใส่เลยนะครับตอนที่ว่าเฮาสิเอาไปขายนะครับเฮาก็เท เพราะว่าอยู่นี่ มันราคาขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับว่าเฮาสิ ได้ราคาหลายปานใดนะครับราคาสูงสุด มันพุ่งขึ้นประมาณ300นะครับปี๊บหนึ่งนะครับถ้าต่ำสุดก็200 250จังซี่นะครับมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะเอาไปขายก็บ่รู้จักว่าสิได้จักบาทนะครับ แต่ว่า ครั้งที่แล้วผมได้300นะครับปี๊บหนึ่ง ราคาดีนะครับ เนี่ยหลังจากที่ว่าเพื่อนๆเตรียมปี๊บแล้วแล้วก็นี่แหละครับ เฮาพร้อมเทเฮาก็เอาน้ำมันที่ว่าพักไว้หลายเดือนมันตกตะกอนนะครับมันข้อดีเฮาก็เทลง เตรียม เทลงปี๊บแบบนี้นะครับมันก็สิใสนะครับเพราะว่าเฮาพักแล้วนะครับ เวลาเฮาเอาไปขายทางร้านเขาก็ ไว้ใจนะครับเพราะว่าเขามีวิธีการตรวจเช็คว่ามันมี สารเจือปนพวกน้ำพวกหยังมาบ่นะครับ เฮาก็สิได้ขายง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเฮา ทอดแล้วเฮามาเทลงปิ๊บแบบนี้บ่ได้นะครับเพราะว่ามันมีตะกอนมีหยัง เฮาก็เอามากลั่นกรองลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีขายวิธีหยังกะ บางทีผมก็สิได้บอกต่อไปในคลิปถัดมานะครับ อันนี้คือวิธีการเตรียมการสำหรับเอาน้ำมันไปขายนะครับ หลังจากที่ว่าเพื่อนๆใช้แล้ว ทอดปูทอดปลาหยังแล้วก็ขอให้เก็บไว้นะครับ หาปี๊บหาหยังเทใส่ไว้นะครับ แล้วเราก็พักไว้แบบนี้ให้มันใสนะครับ เนี่ย ใสปิ๊งเลยนะครับ นี่ผมเก็บไว้นะครับ ถ้าเราบ่พักไว้มันบ่ใสนะครับ บ่ดีนะครับ มันขุ่น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการเตรียมการไปขายน้ำมันนะครับ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ